สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมมีรถกระบะตัวสูง4ประตูมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าอีก1คันนะครับผมจะเป็นคันไหนนั้นตามผมมาชมเลยครับสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะครับผม Isuzu All New D-Max นะครับผมเป็นตัว Cab 4หรือ4ประตูนะครับผมเป็นตัว HI-Lander ตัวสูงปี 2016 นะครับคันนี้ผมเปิดราคาขายเพียง 579,000 บาทนะครับผมนะราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับผมได้รถปี 2016 ตัวสูงได้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับผมเป็นตัว Z นะครับผมคันนี้นะครับผมค่างวดประมาณ 1,500 บาท ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับลูกค้ามา สำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมเป็นสีเทาเดิมโรงงานด้านหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมโลโก้สีเงินโครเมียมแล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตัวนี้เป็นส่องสว่างดีและไกลด้วยนะแล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เราด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้มาครบเลยนะสำหรับด้านหน้ามาดูที่ด้านข้างต่อนะผมตัวสูงด้านข้างจะเป็นโป่งแบบนี้เลยนะครับผมมีโป่งข้างแบบนี้ตัวสูงก็จะได้ตัวนี้ผมได้เป็นล้อแม็กอลอยเดิมโรงงานเลยนะครับผมดอกยางนี้ผมเปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะผมได้ล้อแม็กใหม่ๆสวยๆไปเลยนะตัวนี้เป็นล้อขอบ18นะครับผมมาชมมันที่ด้านข้างต่อนี่นะครับผมได้เป็นตัว4ประตูนะครับผมนี่4ประตูสวยๆแบบนี้เปิดกว้างๆแบบนี้เลยนะครับผมภายในเข้าไปดูเลยครับผมภายในจะคุมโทนสีดำมาเลยนะครับผมสำหรับเลขไมล์คันนี้เพียง 65,400 กับอีก 6 กิโลเมตรนะครับตัวนี้ถือว่าวิ่งมาน้อยนะภายในก็สวยเดิมโรงงานนะครับ เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับผมแอร์เย็นหนาวนะครับสำหรับคันนี้นะได้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ ขับขี่ง่ายสบายเลยนะครับผม ชอบอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ก็ได้แอร์แบ็กคู่หน้ามาเรียบร้อยแล้วก็เบาะผ้ากำมะหยี่ทั้งคู่หน้าและด้านหลังเลยนะครับผมคันนี้ปรับกระจกไฟฟ้าทั้งคันเลยนะบอกเลยว่ากระจกไฟฟ้าแล้วก็ที่สำคัญก็คือกุญแจรีโมทนะตัวนี้ สบายเลยนะครับผม มาชมในส่วนของด้านหลังต่อนะครับ ด้านท้ายก็จะได้เป็นไฟท้ายเดิมนะครับซึ่งเป็นไฟท้าย LED นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับผมกับไฟถอยนะตัวนี้ก็สวยงามนะครับผมมือเปิดฝาท้ายก็เป็นโครเมียมนะตัวนี้ก็จะมีโลโก้มาให้ก็คือเป็นตัว Z นะครับ DDI ตัวนี้เครื่อง 1,900 ซีซีประหยัดน้ำมันแน่นอนคุ้มเลยนะครับสำหรับลูกค้าไทยที่ได้คันนี้ไปนะครับโอเคเราไปรับชมกันต่อที่ภายในห้องเครื่องกันเลยครับเรามารับชมในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับผม มาสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีใช้น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเดิมโรงงานไม่เคยตกแต่งเครื่องไม่เคยเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรเครื่องนะครับผมตัวนี้สวยเดิมโรงงานนะครับผมนี่ก็จะได้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS มาให้นะครับผมตัวนี้เป็นระบบช่วยเบรกนะครับมีมาให้พร้อมเลยนะครับเครื่องเดิมสวยกริบเลยเม็ด RQC จากโรงงานนะครับผมแผ่นเพจเดิมโรงงาน ด้านหน้าคานหน้าเดิมแก้มข้างเดิมนะครับผมน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเลยนะครับผมสวยมากคันนี้แล้วก็มาดูที่ฝากระโปรงต่อนะ ตัวนี้ฝากระโปรงเดิมโรงงานมีพร้อมกับ แผ่นรองความร้อนนะครับผมตัวนี้เป็นแผ่นกันความร้อนตรงฝากระโปรงมาให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ก็มีสติกเกอร์จากโรงงานสวยๆนะครับผมเดิมทุกจุดเลยคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปนี่คุ้มเลยนะครับผมคันนี้ผมก็ได้ทำการตรวจสอบจากทางขนส่งมาเรียบร้อยครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะครับผมISUZU D-MAX All New นะผมเป็นเครื่อง 1.9 ตัวนี้เป็น CAB-4 4 ประตูปี 2016 สำหรับคันนี้นะผมเปิดราคาขายมาเพียง 579,000 บาทนะครับผม 579,000 บาทผ่อนงวดประมาณ 1,500 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะผมคันนี้นะผมฟรีภาษีพรบนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะผมฟรีค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านเมื่อสัญญาผ่านแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนนาน 24 ชั่วโมงเต็มฟรี 1 ปีเต็มนะครับผมตัวนี้ลูกค้าสามารถใช้ได้เลยนะครับผมลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะผมบอกเลยว่าผมจัดฟรีดาวน์ให้ลูกค้าเลยนะครับสำหรับคันนี้นะออกรถ0 บาทเลยนะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะผมโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0949420440 ครับผมน้องยะยินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงครับ